สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดาราโซนค่ะ อยู่มานานกว่า ห้าสิบ ปี พนักงานแทบร้องเสียงหลง ผ่าต้นไม้ใหญ่เตรียมส่งไปที่บริษัท ก่อนพบความลับที่ถูกซ่อนไว้นานกว่า ห้าสิบ ปี จากกรณีเพจ เฟซบุ๊ก ประวัติศาสตร์ไทย และเทศแอนภาพเก่าในอดีต โพสต์เล่าเรื่องราวที่น่าสนใจ โดยมีเนื้อหาระบุว่า สตั๊กกี้ หมาที่ติดอยู่ในต้นไม้เป็นเวลานานกว่า ห้าสิบ ปี ในยุค แปดสิบ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ทีมตัดไม้ของบริษัทแห่งหนึ่งในอเมริกา ได้ทำการตัดต้นไม้ในจอร์เจีย สหรัฐอเมริกา ก่อนจะขนส่งไปที่บริษัท ภายหลังจากที่พวกเขาได้ลองผ่าต้นไม้ดู พวกเขาก็พบบางสิ่งที่แปลกประหลาดและไม่คาดคิด นั่นคือร่างของหมาที่แห้งตายกลายเป็นมัมมี่อยู่ในต้นไม้ หมาตัวนี้ยังคงแยกเขี้ยวราวกับพยายามจะเอาตัวรอดอย่างเต็มที่ และจากการตรวจสอบของผู้เชี่ยวชาญ ก็คาดว่าน่าจะเป็นหมาล่าเนื้อตั้งแต่ยุค หกสิบ พศ สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบสอง เดาว่าหมาตัวนี้น่าจะวิ่งไล่อะไรสักอย่าง อาจจะเป็นกระรอกและวิ่งตามเข้ามาในรูในต้นไม้ และไต่ขึ้นมาก่อนที่จะติดอยู่ในต้นไม้ ไปต่อไม่ได้จะถอยก็ไม่ได้ สุดท้ายก็ตายอยู่ในต้นไม้นี้ สาเหตุที่ศพของหมาไม่เน่านั้น ก็เนื่องจากสภาพภายในต้นไม้ กระบวนการทางเคมีต่างๆ ประกอบกับสภาพอากาศ ทำให้ศพของหมานี้แห้งไม่เน่าเปื่อย ทีมตัดต้นไม้ได้ตัดสินใจส่งต้นไม้ที่พบนี้ไปแสดงในพิพิธภัณฑ์ และตั้งชื่อหมาตัวนี้ว่า สตั๊กกี้ ที่แปลว่าติด ตามสภาพที่พบเห็น มันเป็นการค้นพบที่บังเอิญและน่าทึ่งอีกครั้งหนึ่ง หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาราโซนด้วยนะคะ